เก็บให้สองอัน
หมากไง
ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะคดิฉันหมอลำเพชรชราประธานขามแก่นจงอ่างครั่งสอดแจงค่ะเมืองคุณแม่ผ้ามาเก็บบักหว่าสีชมพูคุณ
ว่าสีชมพูไง
เมืองนี่พุ่น มักหว่าพี่น้องเคยเห็นบ่พุ่นน่ะ
หวานไงไหม
พุ่นน่ะ ดกคักค่ะ พุ่นซูมให้เบิ่งชัดๆเนาะ
โอ้ยหมากมันดกคักเนาะแม่มัดเนาะ
มักหว่าสีชมพู
เขาเอื้อน
พุ่นน่ะ
คุณตลามาเอาตัว
ข่อยบ่
หน่วยโลนแห่งสิหวานดี
หวานม่อมแล้ว
รู้จักว่ามันอันนั้นไหมจงอ่างขึ้นเบิ่งดูมันหวานบ่
มันม่อมดีขึ้นแล้วเขาค่อยๆกินแล้ว
หวาน
หน่วยโลนน่ะมันหวาน
เมื่อกี้บนทางนะคะข่อยว่ามันต้นพุ่น
พุ่น
เอาเดี๋ยว
พี่น้องเบิ่งเนี่ย
อัน นี้น่ะเราก็เห็นเขาต้นอะไรนี่ต้นอะไร
ไปขึ้นเอาแน่ขึ้นเอาแน่ขึ้นเอาแน่นั่น
เบิ่งเนี่ย
ตามแต่
ดกกากซากอยู่พี่น้อง
ขึ้นไปนี่ ขึ้นมานี่ไปซื้อหมูกินนะเอาถุงมาใส่
คัดเอาไปไม่สุกๆนั่น
พี่น้องพี่
หมากไง
มันแซมอยู่เนาะค่ะแซมอยู่ทั้งสุกแน่บ่สุกแน่มึงสาวจะอาสิกินให้เบิ่ง
เดี๋ยวนี้ได้ไหม
นี่
มันก็เดินก็เทือน
ชึบนี่นี่เห็นบ่
นั่นล่ะแซ่บ
ปานหมากเงาะ
คนเราไปเก็บมันโลนมัน
หมากหว้าสีชมพู
หมากไงคักเนาะ
จังว่าเอาหมากอันนี้ทำไม ให้ผักแน่
หมากไงหมากเกคักแต่หมากบม
ว้าตัวมันโลนกับมีต้นในเฮี้ยงตรงนั้น
เบอร์รี่ค่ะเบอร์รี่อีสานค่ะ
หมากงามเนาะ
มันจะไม่ใหญ่
ต้นนี้หน้าเขาอีเอมันโลนหมดหรอ
หมอมันหมากน้อย
ใหญ่ทำนี่บ้านนี่
มันหมากน้อยบ่หมากง่ายปานนี้ดอกแม่
ตอนนี้จอมก้อยนี่
โอ้ยบักวากาอัน
อันนี้มันหมากว่าชมพู่หมากว่าอย่างไงค่ะ
หมากน้อย
บักวาจนผู้เลยซุ่ม
นี่งามเนาะ
อันนี้มันบ่สุก
มันบ่
โอ้มันเริ่มแล้วต้นเนาะ
นั่นเนี่ย คำนั้นเอาไม้มา ไป
เริ่มเป็นแล้วนี่
ว่า
ไปแม่เราเอิ้น
เอาไม้มาขอเอาแน่นี่นะมีเอาหมากมาสุกให้เฮียกินนะ
ก็ ให้ลูกขึ้นเก็บเอาเลย
เดี๋ยวลูกสิขึ้นดอกแม่
อ่างแล้วสิถึงแล้วถ่ายรูปอยู่
เออขึ้นเอาเด้อล่ะเอาไปกิน
แล้วผู้แต่งตัวดีๆนั่น
หมากหว้าสีชมพู
แล้วคู่กันก็ไม่ให้ไฟนั่นน่ะ
เจ้
แล้วแต่งตัวดี
คนก็ว่า หัวบ่หักแขก
แต่งตัวขึ้นแล้วก็
แม่
พี่น้องเคยกินบ่ค่ะ
หัวดอกคอยว่าแต่เราหัวใจแห้งว่าสิจะอาย
พี่น้องเคยกินบ่ ผลไม้ปลอดสารพิษ
ลูกยังตลกอยู่เลย
ตลก
หัวสิว่าหันใจ
เนี่ยเดี๋ยวเราไปตลกว่าไปเล่นน้ำอยู่น้ำข่อยเบิ่งข่อยเบิ่ง
อันนี้ มันสิหวานดีค่ะ
อันนั้นว่าเขา
หน่วยล้นนี่เนี่ย
ไปเบิ่งนี่เพิ่นเปิด
เพราะว่านั่งเทียแล้วเนาะนี่ พูดน่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ไปเอาไม้มาหมินเอา
เอาทั้งต้นมาสิลูก
หน่วยเทียนี่มันสิล้น
เอาทั้งต้นมันคุณต้องไปเอาอยู่ตาราง
มันสิหวานดี
ไปเด้อท่านรถมาหาเราเด้อ
เออเอาไปอาบน้ำมา
เฮีย
บอกคนหลายๆนั่นแหละ
พี่น้อง
เรื่องข่อยสิถ่ายเอาที่ลูกของเราแล้วให้เจ้าเบิ่ง
นี่ สะอ่อนคัก
เอาแต่งตัว